โค้ดมันจะคุ้มมาก 476
เฮ้ยเดี๋ยว
476พี่เฮอพี่เฮอกดตะกร้าได้เลยนะครับ เนี่ยปีใหม่อ่ะสั่งไปแบบ แจก สั่งไปอะไรได้แล้วแบบเป็นของขวัญที่ดีนะครับ ให้เขาแบบดูแลตัวเองดูแลแบบ ผิวพรรณอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้ดีขึ้นด้วย นายสุดยอดอ่ะ เพราะพี่แพรรี่เขา เป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆเออก็จริงนะ แล้วพอแบบ มาอยู่นี่ก็คือแบบอุ้ยขอบคุณครับใครซื้อสินค้า แล้วมาอยู่นี่ก็คือแบบได้ทั้งแบบคือแบบมันรู้สึกว่ามัน ในความรู้สึกของนะรู้สึกว่ามันแบบพอแล้วอะ หมายถึงว่าตรงนี้มันก็แบบเออ อยู่ตรงนี้มันก็แบบดีแล้ว ทุกคนแบบพ่อแม่อะไรเงี้ยพ่อแม่พี่แพรรี่อะไรเงี้ยเขาก็ ดูสิ เอ็นดูเราขนาดเนี้ย แล้วแบบทีมงานอะไรเงี้ยด้วย ทุกคนเลยดีกับเราหมดเลย มีแต่คนน่ารัก รู้สึกว่าอยู่แล้วสบายใจมากเลย
พี่ฟอร์ดจะเก็บตังค์3,365 วัน
ได้เท่าไหร่ ลองดูสิ
1,090,000
เออ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวจะขายให้ได้วันละ3,000เดี๋ยวจะทำงานให้ได้วันละ3,000 3,000 3,000ทุกวันก็ได้1 ล้านใช่ไหมเออปีหน้าก็ได้สักล้านหนึ่งนะ
1,095,000 ขาดอีก5,000ก็
<laughs> ค่ะ
1,100,000ละ
จริงเหรอ
ใช่มัน 1,095,000
เออ ยากนะเด็กหนุ่มกล้า แสดงออก ก็ดีอะทุกคนจริง แต่ก่อนก็เขาก็ไม่ได้เปิดอะไรขนาดนี้หรอกมั้งฝ่ายว่านะหมายถึงว่าแต่ก่อน ยายอะไรเงี้ย ที่เขาก็ไม่คงไม่เปิดเรื่องเพศอะไรขนาดนี้หรอก ขอบคุณมากครับพี่น้อย
เดี๋ยวร่วงนะ
เอาของพี่แพรรี่มาไลฟ์สิจะได้คนซื้อเยอะเดี๋ยวไลฟ์พรุ่งนี้ก็ได้ครับของพี่แพรรี่ เดี๋ยวเอาของพี่แพรรี่มาไลฟ์พรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เอาไลฟ์ของฟอร์ดก่อน เดี๋ยวจะขออยู่ยังไม่ได้ขออนุญาตไงไม่กล้ามาไลฟ์เดี๋ยวต้องไปขอก่อน กดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคนอุ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก นี่เลย อุ้ยขอบคุณครับ น่ารักมาก จริงๆฟอร์ดไลฟ์อะไรอย่างงี้ไม่เป็นเลยนะ ได้มาจากพี่แพรรี่นะเนี่ย จากการมาไลฟ์ขายทุเรียน ก็ปีแรกก็มาขายทุเรียนไง ทุเรียนทอด น้ำพริกอะไรเงี้ย พอไลฟ์ขายไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าเออว่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบทำให้เราสามารถหารายได้ เพื่อที่จะไปเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกันนะ เออ จริง ๆ มันดีมาก แต่รู้สึกว่าปีนี้ไม่ค่อยเครียดนะ แต่ว่ามีก่อนหน้านี้เครียดอยู่ก่อนที่สบู่จะมา เพราะว่าแบบ กลัวเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นแบรนด์แรกที่เราทำใช่ปะเราก็กลัวเหมือนกันว่าแบบเอ้ยมันจะมีคนซื้อเปล่าวะแต่เราก็ตั้งใจทำออกมาอย่างดีเลยนะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ เราก็ขึ้นมากรุงเทพตั้ง2-3รอบเพราะว่าแบบเอออยากมาให้มันแบบดูดีที่สุดแบบผลิตภัณฑ์ที่เราทำตัวแรกอะ แบบเนี้ย เห็นแค่แบบเนี้ยทุกคนมันก็แบบมันก็ใช้สมองเยอะเหมือนกันเนอะแบบความเครียดอะไรเงี้ยแมงป่องอร่อยไหมอู้ มันก็อร่อยอยู่แต่ฟอก็ไม่กล้ากินหรอกแต่แบบก็เพื่อพิสูจน์รักแท้ไง เราก็ต้องกิน ข้าวยังขายใช่ไหมคะยังขายอยู่นะครับกดตะกร้าได้เลยนะแต่ว่าฟอไม่ได้เอาข้าวมานะสิกลัวมันจะแบบเอาขึ้นตะกร้าแล้วมันไม่ได้ครับ กดแล้วค่ะอุ้ยขอบคุณครับพี่เฮอ ขอบคุณมากครับ วันนี้ลงแข่งกีฬาอะไรครับแข่งทุกกีฬาครับจะเอาเงินรางวัลให้หมดเลย ช่วงนี้ร้อนเงิน <laughs> แต่ว่าเงินที่ฟอร์ดหาได้อะที่เอาไปให้ยายเอาให้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าให้ไปไม่เสียดายเลยนะคะประมาณ20,000 กว่าบาท 20,000 เกือบ 30,000นะทุกคนเอาไปรอบนั้นก็คือแบบให้ทุกคนครับเพราะว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กอะตอนที่เราไม่มีเงินอะตอนที่เราแบบยังขายของแบบ ขายตาลอะทุกคนขายแบบกล้วยทอดแต่ก่อนผมก็เดินขี่รถขายอะไรเงี้ย ยังรู้สึกว่าแบบเขาก็ยังให้เงินเรามาตลอดแล้วเขาก็เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กพอทีเนี้ยเราโตมาเรามีโอกาสที่จะแบบเลี้ยงดูเขาได้เราหาเงินได้ถามว่าแบบเราเหลือเก็บไหมมันสมมุติว่าเราได้มา 30,000ใช่ไหมเราเหลือไว้สักประมาณ 6-7 พันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราได้ให้แล้วอะได้ให้ยายให้แม่ที่เลี้ยงดูเรามาทุกคนญาติพี่น้องทุกคนพี่ที่เลี้ยงดูเรามาทุกคนรู้สึกว่าอุ้ยภูมิใจมากเขาเลี้ยงดูเรามาได้ขนาดนี้เราตอบแทนได้แค่นี้นะถามว่าแค่นี้ก็คนละพันสองพันอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบสุดยอดละ
ไปไหมเนี่ย
แต่มันรู้สึกดีจริงๆนะแล้วยายอ่ะแบบแกจะร้องไห้นะ
อยู่นี่
ปาล์มกับแทนกลับบ้านหมดแล้วใครส่งของให้ฟอร์ดอ๋อเดี๋ยวแทนมาครับเดี๋ยวแทนมา ไม่ดื้อหรอกไม่ดื้อหรอก ไม่ดื้อไม่ดื้อ
มาแล้วพี่จ๊ะเอ้ย
ใช่ ใช่กดตะกร้าได้เลยนะครับ
โอ้มันเป็นยังไงบ้าง
อ้าวเป็นไงบ้างพี่ตะ เป็นไงบ้าง
มันมีไข้สูง
อ้าว
ไข่สูง
ก็หมอฉีดยาให้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปอีก
อู้
ด่าเด้อนะ
อ่ะ
มือจะโดนนะ ไอ้
กดโอ๊ยอันปันออกมาแล้ว ออกมาแล้วคนเก่ง สบู่ทำเองเหรอไม่ได้ <laughs> ไม่ครับหมายถึงว่าคิดสูตรคิดอะไรเองจริงๆแบบก็ต้องแบบต้องบอกแหละว่า เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ไปดูมาก่อนเราแบบรู้สึกว่าเราใช้อะไรแล้วมันดีอ่ะหมายถึงว่า แบรนด์อื่นๆนะ เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันดี เป็นไงครับแม่
ก็หมอก็ฉีดยาแก้ไข้แก้ยาแก้
ฉีดยา
ฆ่าเชื้อมาให้
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้11 โมงให้เอาไปดูจริง ไอ้หมามึงนั่งหรือยังไงวะ
ขอบคุณครับ หมายถึงว่าเราคิดว่าแบบอันนี้แหละมันใช้ดีที่เราเคยใช้มาใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้แหละดี เอาแบบ สารสกัดตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดูของเขามาอีก พี่เพิ่งสั่งครั้งแรกเลยน้องขอบคุณมากครับพี่ปูปู พี่ปูปูสวัสดีครับนี่อุ้ยปักหมุดไม่ได้ด้วยสคสนะครับ มีปลายทางนะครับทุกคนสามารถสั่งได้เลยนะมีปลายทางนะครับ สบู่อันนี้มีปลายทางนะครับเราเปิดปลายทางแล้วเป็นแล้วมันดีอย่างหนึ่งรู้ไหมแฟนตัวยงน้องด้วยอุ้ยขอบคุณครับ
อ่ะขวา
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยน่ารักมากเลย
เอาแล้วพี่แพรรี่อ่ะ
พี่เพลลี่แกอาบน้ำอยู่2 ชั่วโมงแล้วอ่ะพี่
โอ้
<laughs>
หลับแล้วมั้ง
นั่นแหละ อะไรนะเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะทุกคนฟอลืมเด็ เอ้ย เฮ้ยได้ตั้ง13บ้านอ่ะ เฮ้ยไลฟ์ไปเล่นๆได้ตั้ง13บ้านแล้วเนี่ย เอ้ยไม่ธรรมดานะนี่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแต่ว่าตัวนี้ดีนะทุกคนดีมากจริงๆเลยแบบต้องไม่ได้อวยเลยนะ3ก้อนเท่าไหร่เมื่อวานอ่ะ3ก้อนอ่ะมัน395ใช่ไหมครับแต่ว่าผมบวกไปอีก10บาท ผมบวกไปอีก10บาทครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่อยากได้คุ้มๆอ่ะพี่กด111แบบ3อันอย่างเงี้ยคุ้มกว่า แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะครับมันถูกกว่า3ก้อน ตอนแรกอ่ะฟอร์สั่งฟอร์สบู่ใช้ดีค่ะเหมือนคุณแพรรี่ อะไรนะครับ ของมีคุณภาพดีค่ะใช่ครับตัวนี้มีอย.อะไรทุกอย่างเลยนะครับทำความสะอาดผิวดูแลผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติใช่ครับอุ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยได้13บ้านแล้วดีใจมาก ไลฟ์ไปไลฟ์มาสักพักได้100บ้านทำไงนี่ โหดอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วครับที่เราเพิ่มราคาเพราะมันแบบลงตัวแล้ว ก็คือใช้ไป4ก้อนแล้วอุ้ยขอบคุณนะแต่ว่ามันพี่ฟอร์ดอะบอกว่า สบู่มันดีนะแต่ว่าเสียข้อเสียมันมีอย่างหนึ่งคือมันหมดเร็วอะไรเงี้ยฟอร์ดก็เลยว่ามันก็ดีนี่แปลหมดเร็วเขาจะได้ซื้ออีกไง <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ กาแฟ อะไรนะ ดีไงดีเลย หมายถึงว่าหมดเร็วก็ดีครับ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะครับเหลืออีกขออีก10บ้านมาทุกคน ขออีกสัก10บ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาของพี่แพรรี่มาไลฟ์บ้าง แต่ของพี่แพรรี่ขึ้นแป๊บเดียวก็น่าจะได้100บ้านแล้วมั้งเพราะว่าช่องเขาดังเนาะของเรามันช่องแบบ ท้ายแถวเว้ย <laughs> เดี๋ยวจะได้ไปน่านแล้วอุ้ยทุกคนอุ้ยขอบคุณครับพี่สุซื้ออีกแล้ว พี่สุซื้อไปแจกปีใหม่ด้วยล่าสุดก็เห็น แม่น้อย ที่อยู่ชุมพรอ่ะแม่เล็กที่อยู่ชุมพรก็ซื้อไปแจกครับปีใหม่ หนาวแล้วเหรอไม่ใช่ครับมันร้อน <laughs> มันร้อนไงครับเพราะว่าแดดมันจะแบบ ไหม้ผิวเราเพราะว่าเราอุตส่าห์ดูแลผิวมาขนาดนี้ขัดสบู่ขัดอะไรตลอดอีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมฟอร์ดแพ้ยุงฟอร์ดก็เลยต้องใส่แขนยาวไว้ ขายาวไว้เนี่ยฟอร์ดก็ใส่ขายาวไว้เนี่ย เพราะว่ารอบที่แล้วเห็นไหมล่ะครับแดงเต็มบึ๊บเลย ไม่งั้นมันก็กัดอีกแข่งกีฬากี่โมงครับ เดี๋ยวรอคุณหญิงอ่ะเขาแต่งตัวเสร็จก่อนครับ คุณหญิง